ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ ธรรมบททางแห่งความดี ของท่านอาจารย์วศิน อินทสระ เล่มที่ 4 วรรคที่ 24 ตัณหาวรรควรรณนาว่าด้วยเรื่องตัณหา เรื่องที่ 6 ผู้ถึงฝั่งแห่งภพ พระพุทธภาษิต มุญจะปุเร มุญจะปัจฉโต มัชเช มุญจะภวัสสะปารคู สัพพัทธวิมุตตมานโส นะปุณะชาติชรัง อุเปหิสิ คำแปล จงเปลื้องอาลัยในกาลก่อนเสีย จงเปลื้องอาลัยข้างหลังและท่ามกลางเสียด้วย จึงจะเป็นผู้ถึงฝั่งแห่งภพ ท่านผู้มีใจพ้นแล้วในธรรมทั้งปวง จะไม่เข้าถึงชาติและชราอีก อธิบายความ ข้อว่าอาลัยในกาลก่อน หมายถึง อาลัยคือความยินดี ความหมกมุ่น ความปรารถนา การลูบคลำ และความอยากในขันธ์ทั้งหลายที่เป็นอดีต ข้อว่าอาลัยในท่ามกลาง คืออาลัยในขันธ์ที่เป็นปัจจุบัน ข้อว่าอาลัยข้างหลัง คืออาลัยในขันธ์ที่เป็นอนาคต ข้อว่าถึงฝั่งแห่งภพ อธิบายว่าสามารถข้ามภพข้ามชาติได้ ตัวอย่าง เช่น ถึงฝั่งทะเล คือข้ามทะเลได้ ข้อว่ามีใจพ้นแล้วในธรรมทั้งปวง คือพ้นแล้ว ไม่ข้องแล้วในสังคตธรรมทั้งปวง มีขันธ์ ธาตุ อายตนะเป็นต้น เมื่อเป็นดังนี้ก็ไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตายอีกต่อไป เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ที่พระเวฬุวัน ทรงปรารภอุคเสน มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องประกอบอุคเสน ธรรมเนียมในกรุงราชคฤห์มีอยู่อย่างหนึ่งว่าทุกรอบ6 เดือนหรือ1 ปี พวกนักฟ้อนประมาณ500 คนไปยังกรุงราชคฤห์ ฟ้อนถวายทอดพระเนตรหน้าพระที่นั่งเป็นเวลา7 วัน ได้เงินทองเป็นอันมาก มีคนให้รางวัลอยู่ทุกระยะ เมื่อการฟ้อนหรือการขับร้องเป็นที่พอใจ ธิดานักหกเขมรคนหนึ่งขึ้นไปสู่ไม้แป้น หมายถึงแผ่นกระดานกลมหมุนอยู่บนเสาสูง ฟ้อนรำขับร้องอยู่บนไม้แป้นนั้นดูน่าพิศวง บุตรเศรษฐีคนหนึ่งชื่ออุคเสน ยืนดูอยู่บนเตียงที่ซ้อนซ้อนกันขึ้นไป เกิดความพอใจในลีลาของนาง มีการแกว่งมือแกว่งเท้าเป็นต้น ยิ่งดูไปนานๆ ยิ่งเกิดความรัก กลับไปเรือนคิดว่าถ้าได้หญิงนั้นเป็นภรรยาจะมีชีวิตอยู่ต่อไป ถ้าไม่ได้จะยอมตาย ดังนี้แล้วนอนอดอาหารอยู่ มารดาบิดาเห็นอาการของบุตรผิดปกติไปจึงเข้าไปถาม อุคเสนบอกความจริงให้ท่านทราบ มารดาบิดาจึงกล่าวว่า ลูกอย่าคิดอย่างนี้ หญิงนักฟ้อนนั้นไม่ควรแก่ลูก พ่อแม่จะนำกุมาริกาคนหนึ่งที่เหมาะสมกับลูก ทั้งทางรูปร่างทรัพย์สมบัติและตระกูล แต่อุคเสนยังคงยืนยันคำเดิมอยู่ เมื่อไม่อาจทัดทานได้ พ่อแม่ก็ต้องยินยอมไปขอลูกสาวของนักฟ้อนด้วยกหาปณะ1,000แต่นักฟ้อนขอเงื่อนไขว่าจะยอมให้ลูกสาวแต่งงานได้ ก็ต่อเมื่ออุคเสนต้องท่องเที่ยวไปกับพวกเขาด้วย อุคเสนยอมรับเงื่อนไขนั้น แม้มารดาบิดาจะอ้อนวอนขอร้องสักเพียงไรก็ไม่ยอมฟัง นักฟ้อนยอมยกลูกสาวของเขาให้อุคเสน แล้วพาเที่ยวแสดงศิลปะการฟ้อนรำไปในคามนิคมชนบทและราชธานีต่างๆ อุคเสนมีบุตรกับนางคนหนึ่ง นางชอบเย้าบุตรบ่อยๆว่า ลูกของคนเฝ้าเกวียน ลูกของคนหาบของ ลูกของคนไม่รู้อะไร ทั้งนี้เพราะอุคเสนเป็นบุตรเศรษฐี ไม่ประสีประสาเอาเลยในเรื่องการฟ้อนรำขับร้อง เมื่อเที่ยวไปกับเขาเพราะรักลูกสาวเขาก็ได้แต่เพียงเฝ้าเกวียนหาบของให้เขาเป็นต้น อุคเสนขนหญ้ามาให้โค ยกของที่ใช้ในการแสดงอยู่บ่อยๆ เมื่อได้ยินเสียงภรรยาเย้าบุตรเช่นนั้นก็สะเทือนใจ จึงถามให้แน่ว่าเธอพูดหมายถึงใคร ก็หมายถึงท่านนั่นแหละ ภรรยาตอบ ถ้าอย่างนั้นฉันจะไป อุคเสนว่า ฉันไม่เคยกังวลกับการไปหรือการมาของคุณ ภรรยาย้ำ นางอาศัยรูปสมบัติแห่งตนและทรัพย์ซึ่งเป็นรายได้จากการแสดงการฟ้อนรำขับร้อง แสดงอาการดูหมิ่นสามีถึงป่านนี้ ไม่ได้เกรงใจสามีในเรื่องใดๆเลย อุคเสนคิดว่านางนี้ดูหมิ่นเราถึงป่านนี้ เพราะอาศัยอะไรหนอ คิดไปก็มองเห็นว่า เพราะอาศัยศิลปะ เขาต้องการเรียนศิลปะบ้าง จึงเข้าไปหาอาจารย์ก็คือพ่อตาของตนนั่นเอง เรียนจนสำเร็จแล้วเที่ยวไปแสดงศิลปะในแนวคามนิคมชนบทราชธานี มาถึงกรุงราชคฤห์โดยลำดับ ให้ป่าวร้องว่า ในวันที่7นับแต่วันนี้ อุคเสนผู้เป็นบุตรเศรษฐีจักแสดงศิลปะแก่ชาวนคร ชาวนครได้ผูกเตียงซ้อนเตียงกันขึ้น เตรียมดูการแสดงศิลปะของอุคเสน เช้าวันนั้นพระศาสดาทรงตรวจดูอุปนิสัยของเวไนยสัตว์ในเวลาใกล้รุ่ง ได้เห็นอุคเสนมาปรากฏในข่ายคือพระญาณของพระองค์ มีพระประสงค์จะโปรด ตอนเช้าจึงเข้าไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์พุทธบริวาร เมื่อพระศาสดายังไม่ทันเข้าไปภายในเมืองนั่นเอง อุคเสนให้สัญญาณแก่ชาวเมืองว่าได้เวลาที่จะแสดงศิลปะแล้ว เขายืนบนไม้แป้น6 เขมร7 ครั้ง เมื่อพระศาสดาเสด็จเข้ามาทรงกระทำให้มหาชนสนใจในพระองค์ไม่เอาใจใส่ต่อการแสดงศิลปะของอุคเสนทั้งนี้เป็นไปด้วยพุทธานุภาพ อุคเสนเห็นดังนั้นจึงคิดว่าการแสดงของเราเปล่าประโยชน์จึงหยุดการแสดง พระศาสดาทรงทราบความคิดของเขาแล้วรับสั่งให้พระมหาโมคคัลลานะไปบอกเขาว่าให้แสดงต่อไปเถิด เขาคิดว่าพระศาสดาประสงค์จะดูการแสดงของเขาจึงเริ่มแสดงอีกกระโดดจากปลายไม้แป้นขึ้นสู่อากาศ6 เขมร14 ครั้งแล้วลงมายืนอยู่ที่ริมไม้แป้น พระศาสดาตรัสกับเขาว่าอุคเสนท่านจงละความอาลัยรักใคร่ในขันธ์ทั้งหลายทั้งที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันจงพ้นจากทุกข์ทั้งหลายมีชาติเป็นต้น ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาซึ่งยกขึ้นไว้ณเบื้องต้นนั้นแล้วว่ามุญจะปุเรมุญจะปัจฉโตเป็นอาทิมีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น อุคเสนยืนอยู่บนปลายไม้แป้นนั่นเองได้บรรลุอรหัตผลแล้วทูลขอบรรพชาอุปสมบทพระพุทธองค์ทรงประทานอุปสมบทโดยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทา ต่อมาวันหนึ่งภิกษุทั้งหลายถามพระอุคเสนว่าเมื่อลงจากไม้แป้นสูงตั้ง60 ศอกไม่กลัวหรือ เขาตอบว่าไม่กลัวพระทั้งหลายไปฟ้องพระพุทธเจ้าว่าพระอุคเสนอวดคุณวิเศษ พระพุทธองค์ตรัสว่าผู้ใดตัดสังโยชน์ได้หมดแล้วไม่สะดุ้งไม่หวาดกลัวข้ามเครื่องข้องได้แล้วเรากล่าวคนเช่นนั้นว่าเป็นพราหมณ์ วันต่อมาภิกษุทั้งหลายสนทนากันอีกว่าอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้อุคเสนสำเร็จพระอรหัตผลและอะไรเป็นเหตุให้ต้องท่องเที่ยวไปกับหญิงนักฟ้อน พระศาสดาทรงแสดงเหตุนั้นว่าเมื่อพระกัสสปะทศพลปรินิพพานแล้วชาวเมืองกำลังทำสุพรรณเจดีย์อยู่ชนทั้งหลายพากันไปยังเจติยสถานนั้น อุคเสนและภรรยาก็ไปด้วยได้พบพระเถระอรหันต์รูปหนึ่งในระหว่างทางได้ถวายอาหารบิณฑบาตแก่พระเถระนั้นแล้วตั้งความปรารถนาว่าขอให้มีส่วนแห่งธรรมที่ท่านเห็นแล้ว พระเถระเล็งเห็นแล้วว่าพวกเขาจักสำเร็จตามปรารถนาจึงยิ้มน้อยๆภรรยาของเขาเห็นอาการยิ้มและพูดเปรยกับสามีว่าพระคุณเจ้าของเรายิ้มคงเป็นนักฟ้อนกระมัง ฝ่ายสามีก็อนุโลมว่าคงจะเป็นอย่างนั้นกระมัง นี่คือบุพกรรมของอุคเสนและภรรยา แม้ภรรยาของเขาที่เป็นหญิงนักฟ้อนอยู่ต่อมารู้ว่าพระอุคเสนได้บวชสำเร็จพระอรหันต์แล้วคิดว่าอันใดเป็นคติของสามีอันนั้นเป็นคติของเราด้วยดังนี้แล้วออกบวชตามได้บรรลุอรหันต์เหมือนกัน กลับมาติดตามรับฟังธรรมบททางแห่งความดีของท่านอาจารย์วศิน อินทสระ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ หากท่านชอบคลิปนี้สามารถเป็นกำลังใจให้ชีได้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ พิมพ์คอมเมนต์ หรือดูโฆษณา หรือสมัคร YouTube Premium หรือกดปุ่มขอบคุณ Super Thanks หรือสแกน QR Code เพื่อโอนเข้าบัญชี ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนและการติดตามรับชมรับฟัง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ